สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองสภาพสวยๆนะคะ เป็นรถปี 08 ค่ะ Toyota Hilux Vigo Cab 2.5 ตัว E ปี 08 รถโครงสร้างหน้าหลังนี่เดิมๆเลยนะคะทุกท่าน สภาพดีแบบพร้อมใช้พร้อมขับค่ะ เครื่องยนต์ประหยัดด้วยนะคะ 2,500 ซีซีดีเซล ขับขี่ดีค่ะประหยัดมากๆทุกการเดินทาง เกียร์ธรรมดา ภายในเบาะหนังสภาพดี กระจกเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยแต่งนะคะ ราคาคันนี้เพียง 159,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน รถสวยพร้อมขับ พร้อมใช้ทางใกล้ทางไกลไปได้ บรรทุกประกอบอาชีพกันได้สบายเลยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ เล่มมีพร้อม ล้อยางสวยนะคะ รถอยู่ที่ปทุมธานีคลอง 5 คลองหลวงค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าต้องการนัดชมนะคะ ติดต่อกันได้เลยตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายวันเวลาไปดูไปทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ จะได้ตรวจสอบสภาพรถและเอกสารต่างๆ ให้เป็นที่พึงพอใจกันด้วยค่ะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อนี้เราใส่ไว้ใต้คลิปเลยค่ะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วของผู้ที่สนใจนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ